สวัสดีครับ วันนี้ก็จะไปบ้านผู้ใหญ่นะครับ ก็ไปมอบ การต่อเติมศาลหลักบ้าน ซึ่งมีป้าบุหลันได้ฝากตังมานะครับ เดี๋ยวเราจะตามไปนะครับ ตามมาตายไปนะครับ ไปมอบตังนะครับ นี่ครับ ยามเช้านะครับ ยามเช้าวันนี้นะครับ ยามเช้านะครับ ช่วยปูกระเบื้องครับ ปูพื้นกระเบื้องนะครับ ปูกระเบื้อง อ้าวน้าต่ายก็มาเจอน้าต่ายที่บ้านผู้ใหญ่เลยนะครับ
ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ไม่อยู่
ผู้ใหญ่ไม่อยู่
เดี๋ยวให้ บอยแกนมาละ
มีมีมีผู้ช่วยไหม ก็มอบให้ผู้ช่วยก็ได้ ผู้ช่วยรับแทนก็ได้
อะไรมาแม่เดี๋ยวโทรหาอีกกัน
นี่ก็รอผู้ช่วยนะครับ รอผู้ช่วย ผู้ช่วยแจ๊ดผู้ช่วยสิงห์ผู้
นี่เดี๋ยวเราจะรอผู้ช่วยแจ๊ดก่อนค่ะ
เออเดี๋ยวมารับเป็นเป็นหลักฐานนะครับ เป็นหลักฐานนะครับ
บ้านผมคือจะมา
อืม
ผู้ช่วยสิงก็ไม่อยู่
เจ็ดสามมาแต่ไหนเนาะเจ็ดสาม เจ็ดสาม เจ็ดสามสามเจ็ด รถแม่ชมพู่นะครับเจ็ดสามสามเจ็ด อ้าวผู้ช่วยเดินมาแล้วครับ ผู้ช่วยเดินมาแล้วครับ ผู้ช่วยจัด <coughs> ไปแล้วครับ นักเรียนเขานะครับ นักเรียนเขาไปแล้วครับ โอ้โห ของอะไรพลุงพลังมาอีกแล้ว <coughs>
คนสวย ก็คือทุกคนก็คือซื้อกับข้าวกันทุกคนค่ะ
มาก็ไม่เป็นไร
ค่ะเหลือแต่คนสวย
แม่เขาแต่ พ่อก็ทำ เพิ่งก็แน่บอ
เอาสมุด
โอ้บอก แล้วเขาเอเต้
เอาเอาสมุดมา มาจด
เดี๋ยวให้เดี๋ยวให้
ไม่ใช่
เดี๋ยวให้ผู้ช่วยถ้าไปจดทีหลังก็ได้ มามอบไปเลย
อ่ะ
นี่อันนี้ของป้าบุหลันนะ
ครับ ครับ
ป้าบุหลันนะคะ
ของป้าบุหลันสองพัน
ทางของป้าบุหลันนะครับ
เอามาทำศาลเหรอ
ร่วมสร้างศาลหลักบ้าน
อ๋อค่ะ
เอาปูกระเบื้อง
ค่ะศาลหลักบ้านของเรา ปูกระเบื้อง
ร่วมร่วมศรัทธามีศรัทธาร่วม
ลึ นี่เพราะว่าน่าจะรวมๆนะหมื่นหมื่นสามแล้วของป้าบุหลัน
อ๋อค่ะ
ถ้าก่อนแล้วก็หมื่นเอ็ดนะอืมครับ
นี่นะคะ
ก็ขอบคุณป้าบุหลันมากๆนะครับ
นี่ขออนุโมทนาบุญกับป้าบุหลันด้วยนะคะ ให้เจริญเจริญรุ่งเรือง
ป้าป้าบุหลันช่วย
ค่ะ
อืม
แล้วแกก็บอกว่าแกก็จะช่วยเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเป็นก้อนใหญ่อะไรมากมายแต่ก็
อ่า
อืม
จะเรื่อย
จ้ะ
ใช่
ๆค่ะ
นี่ก็ได้
นี่ก็
ได้มอบให้กับทางผู้ช่วยแล้วนะครับ
มอบให้ผู้ช่วยเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ครับ
ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
อืม เดี๋ยวกลับบ้านนะครับ กลับบ้าน
เพราะว่าเราก็แล้วก็ยังเหลือเสื้อนะ
สวย
ยังเหลือเสื้อสองตัวของป้าบุหลันให้นะเสริมตัวหนึ่งให้ตาตัวหนึ่งเดี๋ยวสายๆ
อย่าลืม อย่าลืมเอาขนมนะ อยู่บ้านยาย มีคนฝากขนมมาให้
ใช่โอ้ ขนมที่บ้านยาย
คุณตาชาญ ยาย บัวแล้วก็เจ้า
ค่ะ
แม่ละอองดาว
คุณแม่ละอองดาว อ๋อ
เดี๋ยวเราไปดู
ไปแล้วหนาวหนาวปิ้งไก่ได้ยัง ซื้อปิ้งไก่ก่อน ซื้อปิ้งไก่
ไหนขนม
ขนม อืมอ่าขนมก็เอาสิ
ขนมเพื่อสองอันหมด
มันใส่
เอาเอา นี่มา
ไม่เอาเราไปซื้อปิ้งไก่ก่อน
ไม่เจ็บนะ
ยังไม่สุกกี่ปิ้งเลย แม่ค้ายังทำยังไม่สุกกี่ปิ้ง ปิ้งโครงไก่ ปิ้งตับไก่
ถ้าตุดงก็คือตุดงไปตุดงมา
ว่าเราไปกรีดยางแล้วลมหนาวเลยรถห้อมมีไป มือนอนพักนะ
ทำมาอุ่นมาว่าที่มีตุดงไปสักทีที่ยัง
นะกับไปคิดเอาพักผมแล้วแต่ว่าโฮกเขาฉีดยาแล้วบอกพักผมนี่แค่ปล่อยสาดหมดก็เซ็
ครับก็สำหรับคลิปนี้ตาก็ขอจบคลิปเพียงนี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
นั่นแหละเออเออ